ครับ สวัสดีครับ พบกันเช่นเคยกับผมมอสจาก MottoCreator Channel นะครับ กับการดูดวงไพ่ยิปซีเพื่อความบันเทิงเช่นเคยนะ ย้ำทุกครั้งเลยนะว่าผมดูด้วยความตั้งใจดูอย่างจริงจัง แล้วที่บอกว่าดูเพื่อความบันเทิงหมายความว่ายังไง หมายความว่าผมดูอย่างจริงจัง แต่ให้คุณผู้ชมรับชมด้วยความผ่อนคลาย อย่าเอาไปคิดมากนะครับนะ เพราะนี่คือการดูโดยรวมพลังงานรวมโดยกว้าง ไม่สามารถตรงกับทุกๆท่านได้ประมาณนี้นะครับผมถ้าอยากดูให้ตรงให้แม่นยำกับตัวคุณมากยิ่งขึ้นก็ทักทายกันมาดูส่วนตัวได้ที่ ไลน์ ID motto95 ที่ให้ไว้นี้นะครับ ค่าครูเท่าไหร่ก็ได้ตามศรัทธาครับผม แล้วก็ขอฝากเพจ Facebook Motto มหาเมตตาของผมไว้นะครับ ไปกดติดตามกดไลค์กดแชร์อะไรได้ตามสะดวกเลยนะครับ ในเพจ Facebook จะมีอัปเดตเรื่องราวต่างๆที่ไม่ได้ลงใน YouTube เป็นเรื่องทั่วๆไปเรื่องดูดวงอื่นๆ หรือว่าเรื่องวัตถุมงคลที่ผมจะนำมาเสนอตามวาระอันควรนะครับผมนะไปกดติดตามกดไลค์ไว้ได้เลยครับเพจ Motto มหาเมตตานะครับผมในส่วนของการดูดวงนั้นผมก็จะเน้นไปที่การดูดวงแบบ Pick a Card Pick a Deck เลือกไพ่นะครับเลือกกองไพ่นะโดยจะมีองค์หลวงปู่ทวดเป็นองค์พระประธานเป็นศูนย์รวมจิตใจเพื่อให้ตั้งสมาธิทำใจให้สงบกันก่อนแล้วก็จะมีไพ่ให้เลือก3กองนะกองที่1สีเหลืองพระสมเด็จวัดระฆังกองที่2สีม่วง หลวงพ่อทันใจและกองที่3สีแดงหลวงพ่อรวยนะครับอยากให้เลือกเพียงกองเดียวเพื่อให้ได้คำตอบตรงใจที่สุดนะครับผมและวันนี้เราจะดูกันในหัวข้ออะไรนั้นก็ไปดูกันเลยครับ หัวข้อที่เราจะดูกันในวันนี้ก็คือ เขายังอยากจะพัฒนาความสัมพันธ์ต่อไหมวันนี้ใช้ไพ่3ใบเช่นเคยรู้เรื่อง คุณกองที่1คุณได้ไพ่โอ้โห8ดาบ The Emperor เป็นพลังงานรวมนะครับย้ำนะมันจะไม่สามารถตรงกับทุกท่านนะ6ไม้เท้า ชัดเจนคุณกองที่1เขายังอยากพัฒนาความสัมพันธ์ต่อไหมบอกเลยว่าตอนนี้เขาเหนื่อยนะเขาเหนื่อย มีความรู้สึกเหนื่อยเจ็บปวดหรือเหมือนถูกผูกมัดอะไรสักอย่างขอโทษนะไม่ได้ว่านะถามนิดนึงคุณขี้หึงหรือเปล่า คุณจับผิดเขาหรือเปล่าคุณระแวงเขาอยู่หรือเปล่าหรือว่าทำอะไรสักอย่างให้เขาเหนื่อยใจอยู่หรือเปล่า บางท่านนะขออนุญาตนะบางท่านนะ ไม่ได้ว่านะ แต่ต้องใช้คำนี้เพื่อให้นึกภาพออก บางท่านนะคุณบงการเขาหรือเปล่าประมาณว่าเธอต้องทำตามคำสั่งฉันอะไรแบบนี้ย้ำนะครับว่าไม่ได้ว่าแต่ต้องใช้คำนี้เพื่อให้เห็นภาพ คุณบงการคุณสั่งการเขาหรือเปล่า ดูเขาอึดอัดใจจังเลยเนี่ยเหมือนโดนมัดไว้กระดิกไปไหนไม่ได้เลย แต่เอาจริงๆแล้วความสัมพันธ์นี้ยังไปต่อได้ เขายังอยากพัฒนาความสัมพันธ์กับคุณอยู่ไม่ต้องห่วงเพียงแต่ว่าตอนนี้ผมอยากให้คุณทบทวนตัวเองดีๆนะ ไม่ว่าคุณจะเป็นใครทำอะไรอยู่ที่ไหนก็แล้วแต่จะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงหรืออะไรก็แล้วแต่ได้หมดนี่คือพลังงานรวมความเป็น Emperor ของคุณเนี่ยความเป็นผู้นำของคุณเนี่ย คุณชี้นำเขามากเกินไปหรือเปล่าหรือแม้กระทั่งอย่างที่ผมบอกไปเมื่อกี้ว่าบางท่านนะ ถึงขั้นบังคับสั่งการเขาเลยหรือเปล่านี่ทบทวนตัวเองดีๆนะครับ ลองทบทวนตัวเองดีๆแบบไม่หลอกตัวเองว่าคุณกำลัง ข่มกำลังสั่งอะไรเขาอยู่หรือเปล่าหรือกำลังบีบบังคับให้เขาทำอะไรที่เขาไม่สะดวกใจหรือเปล่าแต่เขาก็ยังทำให้คุณนะข้อดีคือเขายังตามใจคุณอยู่แต่ในใจเขาอึดอัด ลองเปิดอกคุยกันตรงๆเลยซิว่ามีอะไรอึดอัดไหม มีอะไรช่วยไหมหรือว่าจะปรับตัวกันยังไง แต่นะแต่ถ้าความสัมพันธ์คุณกำลังไปได้ดีไปได้สวยอยู่แล้วไม่ต้องไปถามเค้นเขานะว่าเครียดอะไรหรือเปล่าอันนี้คือพลังงานรวมเฉยๆ ให้สังเกตว่าคนของคุณคู่ของคุณมีความเครียดใดๆหรือไม่ถ้าไม่มีสบายดีก็ไม่ต้องไปเค้นถามนะครับ ไม่ใช่มาดูไพ่เจอพลังงานนี้เราไปเค้นไปสอบสวนกัน เดี๋ <laughs> ยวจะเกิดปัญหาอีก ใช้วิจารณญาณด้วยกรณีนี้พลังงานของกองที่1นี้คือถ้าดูทีท่าเห็นว่าเขาเครียดหรือมีทีท่าเปลี่ยนไปเงียบผิดปกติดูอึดอัดบอกไม่ถูกอะไรแบบเนี้ยลองเปิดใจคุยดูแต่ถ้าเขารื่นเริงมีความสุขตามปกติก็แปลว่าไม่เกิดอะไรขึ้นพลังงานอาจจะไม่ตรงก็เป็นได้นะครับประมาณนี้คุณกองที่1กับคำถามนี้ที่ว่าเขายังอยากพัฒนาความสัมพันธ์ต่อไหมบอกได้เลยว่าความสัมพันธ์นี้พัฒนาต่อได้ เขายังอยากพัฒนาอยู่แต่เขาอึดอัดบางอย่างนะลองไปคุยกันดู ผมว่าพลังงานแบบนี้ชัดๆเลยไม่ว่าคุณจะยอมรับหรือไม่ คุณทำตัวเหนือเขาอ่ะขออนุญาตนะไม่ได้ว่านะย้ำนะว่าไม่ได้ว่าแต่พลังงานมันชัดเจนว่าคุณทำตัวเหนือเขาอาจจะออกคำสั่งอาจจะชี้ทิศทางการใช้ชีวิตอะไรก็แล้วแต่ลองไปคุยกันดูไปปรับความเข้าใจกันดูว่าเอ้ยอะไรที่ฉันมากไปก็จะเดี๋ยวจะลดลงให้ขอโทษด้วยแล้วกันอะไรก็ว่าไปคนเราคุยกันได้เสมอนะครับในความสัมพันธ์ไม่มีความราบรื่น 100% แล้วก็ไม่ได้มีความติดขัดขัดแย้ง 100% ทุกอย่างคุยกันได้เจรจากันได้ด้วยดีคุยกันดีๆแล้วความสัมพันธ์นี้ยังไปต่อได้ครับผมโอเคครับเดี๋ยวไปต่อกองที่2กันเลยครับไป โอเคครับคุณที่เลือกไพ่กองที่2กับการดูดวงไพ่ยิปซีวันนี้หัวข้อเขายังอยากพัฒนาความสัมพันธ์ต่อไหมวันนี้ใช้ไพ่3ใบรู้เรื่องเช่นเคยคุณกองที่2คุณได้ไพ่1เหรียญโอ้ไพ่เหรียญในความสัมพันธ์ดีนะ Justice ตรงไปตรงมา ได้ในสิ่งที่ควรได้6ถ้วยโอ้ความสัมพันธ์ดีงาม กองนี้ทายง่ายมากคุณกองที่2แทบไม่ต้องพูดกันยืดยาว1เหรียญปรากฏในเรื่องความสัมพันธ์บอกได้เลยว่าความสัมพันธ์นี้ไปต่อได้ ดูเป็นความรักเดียวใจเดียวความมั่นคงหนึ่งเดียวซะด้วยแล้วก็ ตรงไปตรงมาไม่มีอ้อมค้อมไม่มี เล่ห์เหลี่ยมไม่มีเล่ห์กลใดๆทำอะไรได้อย่างนั้นเน้นการปฏิบัติจริงทำดีให้กันแล้วก็ ดูจะมีความเชื่อเรื่องการกระทำเชื่อเรื่องกรรมด้วยว่าอย่างที่ผมบอกนะทำอะไรได้อย่างนั้น เขาดูแลคุณดีในระดับที่คุณเองก็พอใจซึ่งคุณเองก็ดูแลเขาดีในระดับที่เขาพึงพอใจเช่นเดียวกันก็คือดูแลซึ่งกันและกันดีนั่นแหละ ในความรู้สึกของเขาคุณเป็นทั้งคู่รักเป็นทั้งเพื่อนเป็นทั้งแฟนเป็นทั้งกัลยาณมิตรเป็นทั้งเหมือนคนในครอบครัวอะไรก็แล้วแต่เป็นได้หมดเขาเรียกว่าคนคนเดียวเป็นได้ทุกสถานะเขามองคุณดีมากเลยคนเนี้ย แต่ไอการมองคุณในแง่ดีแบบเนี้ยบางทีก็ต้องทำใจนิดนึงว่าถ้าเขาอาจจะเผลอไม่หวานไม่โรแมนติกหรือว่าโปรโมชั่นมันน้อยลงนะเพราะนี้พูดตรงๆนะบางคู่นะบางคู่ไม่ใช่ทุกคู่นะครับนี่คือพลังงานรวมถ้าบางคู่ดูเหมือนหมดโปรโมชั่นคบกันนานแล้วดูจืดจางลงไม่ต้องกลัวเขาเรียกว่ามันเป็นความคุ้นชินน่ะบางทีคนเราคบกันรักกันมานานๆเป็นเวลานานมันคุ้นชินซึ่งกันและกันมันก็บางทีก็อาจจะเผลอไปบ้าง ลืมความตื่นเต้นนะคนเราเวลาคบกันใหม่ๆมันจะมีความตื่นเต้นพอคบไปนานๆแล้วไอ้ความตื่นเต้นมันก็ลดลงเป็นธรรมดาเป็นธรรมชาติคุณไม่ต้องกลัวตอนนี้ทุกอย่างกำลังดำเนินไปได้ด้วยดีถ้าถามตามคำถามนี้ว่าเขายังอยากพัฒนาความสัมพันธ์นี้ต่อไหมบอกได้เลยว่าเขายังอยากพัฒนาอยู่ไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลงเลยถ้าจะมีความเปลี่ยนแปลงก็คือคุณนั่นแหละที่คิดมากไปนะครับขออนุญาตเตือนเล็กน้อยนะไม่ได้ว่ากันนะครับผมนะเป็นคุณเองที่อาจจะคิดมากไปหรือเปล่ากังวลมากไปหรือเปล่าจนต้องมาถามไพ่นี่สบายใจได้เลยครับความสัมพันธ์นี้ไปต่อได้และเขายังยินดีที่จะไปต่อกับคุณนะครับยินดีด้วยครับคุณกองที่2โอเคครับเดี๋ยวไปต่อกองที่3กันเลยครับไป โอเคครับคุณที่เลือกไพ่กองที่3วันนี้กับการดูดวงไพ่ยิปซีหัวข้อเขายังอยากพัฒนาความสัมพันธ์กับคุณไหมวันนี้ก็ใช้ไพ่3ใบรู้เรื่องเช่นเคยนะ คุณกองที่3คุณได้ไพ่ Wheel of Fortune แทบไม่ต้องพูดกันมากและมี2ถ้วยโอ้โห ทั้งรักทั้งเสน่หา คู่ชีวิตเลยนะเนี่ย3เหรียญไพ่เหรียญในความสัมพันธ์ดีครับดี3เหรียญในความสัมพันธ์ถือว่าดีมาขยายความกันกองนี้ไม่ต้องพูดกันมากเลย มันดีตั้งแต่มี Wheel of Fortune ขึ้นมาแล้ว Wheel of Fortune วงล้อโชคชะตาปกติก็คือโชคชะตาดวงชะตาคนเราจะมีทั้งขึ้นทั้งลงนะเหมือนกงล้อวงล้อที่หมุนไปเรื่อยมีขึ้นมีลงมีขึ้นมีลงแต่ Wheel of Fortune โดยความหมายลึกๆโดยความหมายของเขาเนี่ยใบเนี้ยก็คือจะเป็นไปในทางที่ดีโชคดีโชคดีกำลังมาถ้าคนที่รู้สึกแย่ๆอยู่แปลว่าความโชคดีกำลังจะหมุนเวียนมาหาคุณส่วนคนที่โชคดีอยู่แล้วรู้สึกดีมีความสุขอยู่แล้วก็อย่าประมาทเพราะบางทีการหมุนเวียนอาจจะนำพาสิ่งไม่พึงประสงค์เข้ามาได้เช่นกัน ประมาณนี้นี่คือความหมายของ Wheel of Fortune เดียวๆแต่เมื่อมี2ถ้วยประกบนี่คือความโชคดีเรื่องความรักชัดๆแทบไม่ต้องพูดอะไรกันมากนี่มันคู่กันชัดๆเลยเนื้อคู่กันชัดๆโอ้ย จะบอกว่าเนื้อคู่เลยถามว่าพี่มอสด่วนสรุปไปไหมไม่นะเพราะว่าส่วนใหญ่ถ้าพลังงานเปิดออกมาเจอ2ถ้วยแล้วมี Wheel of Fortune บวกเนี่ย โอกาสเป็นคู่กันสูงมาก ไม่ว่าจะเป็นคู่ที่จรมาพบกันเพื่อศึกษาดูใจกัน หรือแม้แต่กำลังอยู่ในขั้นตอนการพัฒนาไปสู่การเป็นคู่แท้ก็ได้มันแล้วแต่นะ คนเราเกิดมาชีวิตหนึ่งมีคู่ให้เลือกได้หลายคน แต่สุดท้ายจะเหลือคู่แท้อยู่กับเราเพียงคนเดียวเท่านั้นนะครับผม ประมาณนี้ Wheel of Fortune กับ2ถ้วยบอกชัดๆว่าคนเนี้ยมีพลังงานความเป็นคู่ที่ดีมากกับคุณสามารถพัฒนาเป็นคู่แท้ได้เลยนะ สามเหรียญนี่เป็นองค์ประกอบหนึ่งที่บอกว่าขอให้ ดำเนินชีวิตต่อไปตามที่ควรจะเป็นตามที่เป็นอยู่อะไรก็แล้วแต่ที่ทำมานั้นดีอยู่แล้วไม่ต้องพยายามเปลี่ยนแปลงอะไรมาก อย่าพยายามเปลี่ยนแปลงซึ่งกันและกัน โอ้ดวงดีมากในวันนี้ สามกองของวันนี้กองนี้ดีสุดละ คุณที่เลือกกองนี้ถือว่าโชคดีมากถ้าพลังงานตรงก็รับไว้ แต่ถ้าไม่ตรงลองปรับใช้ดูเอาไปปรับใช้กับชีวิตประจำวันได้ เพราะว่าการดูดวงเราดูเพื่อเป็นคนเหนือดวงนะผมย้ำเสมอว่าไม่ให้งมงายใช้วิจารณญาณแล้วก็ รู้ก่อนแก้ไขได้ก่อนประมาณนี้ ถ้าดวงดีก็อย่าประมาทแต่ถ้าดวงไม่ดีก็อย่าจิตตก ถ้ารู้ว่าไม่ดีตรงไหนแล้วก็แก้ไขตรงนั้นไงถูกไหมครับง่ายๆประมาณนี้รู้ก่อนแก้ไขได้ก่อน และถ้าดวงดีก็ไม่ประมาทแค่นั้นเองประมาณนี้นะครับคุณกองที่3สบายใจได้ เขายังอยากพัฒนาความสัมพันธ์กับคุณมาขนาดนี้มันไม่ใช่แค่อยากพัฒนาพัฒนาแล้วด้วยบางคู่กำลังจะแต่งงานหรือเปล่า บางคู่นี่เข้าพบหาผู้ใหญ่แล้วหรือเปล่านี่ประมาณนี้เลยทีเดียวคุณกองที่3ยินดีด้วยมากๆครับคุณกองที่3นะครับโอเคครับ โอเคครับครบถ้วนนะวันนี้กับการดูดวงไพ่ยิปซีก็ย้ำเสมอว่าดูเพลินๆเป็นพลังงานรวมอย่าเอาไปจิตตกอย่าเอาไปคิดมากนะครับ ไพ่ดีก็อย่าประมาทถ้าไพ่ออกมาไม่ดีก็ไม่ต้องกังวลทุกอย่างอยู่ที่ดวงส่วนหนึ่งตัวเราส่วนหนึ่งทุกอย่างแก้ไขได้เราดูดวงเพื่อเป็นคนเหนือดวงรู้ก่อนป้องกันได้ก่อนแก้ไขได้ก่อนนี่ประมาณนี้เลยนะครับขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกการสนับสนุนอย่าลืมกด subscribe ไลค์แชร์และกดกระดิ่งไว้นะครับเพื่อที่จะได้ไม่พลาดทุกคลิปนะครับผมลงคลิปทุกวันเลยนะบางท่านบอกเอ้ยวันนี้ไม่ได้ดูไม่ได้ลงคลิปเหรอผมลงทุกวันเลยแสดงว่าระบบไม่ได้แจ้งเตือนกดกระดิ่งไว้นะครับหรือจะกดเข้ามาที่ช่องเพื่อดูโดยตรงเลยก็ได้นะครับผมขอบคุณมากๆทุกการติดตามนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปต่อไปครับสวัสดีครับ